สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ดูเลือกหน่อกล้วยนะครับ ที่จะไปลงหลุมนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง ปลูกกล้วยเสริมแล้วก็ขยายพื้นที่ปลูก นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้ก็จะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมจะ ทำให้ปลูกมะเขือนะครับ ก็ปลูกไปแล้วนะครับมะเขือ นี่เดี๋ยววันนี้ต้องรดน้ำนะครับนี่แห้งละ ลมแรงครับวันนี้ นี่ มะเขือก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ก็ปลูกกำลังปลูกเสริมใหม่ เดี๋ยว พรุ่งนี้ เช้านะครับ อาจจะใส่ปุ๋ยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปหาหน่อกล้วย ทั้งหมดเจ็ดหน่อนะครับ หลุมกล้วย เหลืออยู่เจ็ดหลุมนะครับ แล้วก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างก็จะหา ที่ขุดเพื่อจะเอากล้วยลงอีกนะครับ แล้วก็ จะปลูกเสริมลงไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยว เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า ผมจะคัดหน่อกล้วยแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หน่อที่ผมต้องการนะครับ เดี๋ยว ดูก่อนนะครับผม ไม่ค่อยจะมีหน่อนะครับ ก็ เท่าๆที่เห็นอยู่ก็มีแต่หน่อรีบๆนะครับ ก็ เอายังไงดี หน่ออวบก็มีอยู่นะครับ แต่ว่ามีน้อยนะครับ น้อยมากๆ ดูทางโน้นดีกว่าครับ มีแต่หน่อเล็กๆนะครับ ไม่อยากจะ เอาไปปลูกนะครับ ก็เห็นอยู่หน่อหนึ่งนะครับ คือหน่อนี้ หน่อนี้นะครับ เห็นอยู่อันหนึ่ง คือหน่อนี้ หน่อนี้อาจจะเอาไว้ปลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีตรงนี้อีกหน่อหนึ่งแต่ก็คงจะเอาไว้ปลูกตรงนี้อีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องปลูกเสริมนะครับผม ที่เหลือก็เห็นแต่หน่อรีบๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดูก่อน นี่ก็ ไม่ได้ รีบนะครับ ไม่ได้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะได้เอาหน่อนี้นะครับ หน่อนี้ก็พอได้อยู่นะครับ นี่ พอได้อยู่ ผมขยายไปเยอะแล้วนะครับมันไม่ค่อยมีแล้ว โอเคครับ ก็ มันจำเป็นก็ต้องเอานะครับ ต้น เล็กนะครับผม เพราะว่า ไม่น่าจะมีให้ละ เดี๋ยวเอาอันนี้กันนะครับ นี่ก็ได้สองหน่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้อีกหน่อหนึ่งครับ เดี๋ยวหน่อนี้ดีกว่านะครับผม ครับ หน่ออวบๆนะครับที่ผมเลือก เห็นอีกหน่อหนึ่งแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนี่ครับอีกหน่อหนึ่ง นี่ครับอีกต้นหนึ่ง ตีแล้วนะครับ อีกสามต้นครับ น่าจะได้ไปออกทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเอานี้ไปก่อนนะครับ อีกสามต้นนี่ ต้นนี้สวยเลยนะครับ ไม่สวยก็ต้องเอานะครับ ได้อยู่นะครับหน่อนี้ ครับ เหลืออีกต้นเดียวนะครับ นี่ครับ หาต้นอวบๆหน่อยนะครับ โอเคครับก็ครบเจ็ดหน่อแล้วนะครับ ทีนี้จะหน่อใหญ่หน่อย ก็ใช้ได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปไว้ ที่หลุมนะครับ ครับ นี่ก็หกหน่อครับหน่อที่เจ็ดผมไปไว้แล้วนะครับ โอเคครับหลังจาก หา หน่อกล้วย หอมทองนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมารดน้ำมะเขือต่อนะครับ รู้สึกว่า ดินจะแห้งมากๆนะครับเพราะว่า ลมจะแรงมากๆเลยนะครับผม ก็ใช้นี่ครับ เพราะว่า ใช้ สายยางฉีดมันแรงเกินนะครับ นี่แหละครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็คุกคีอยู่กับในสวนนี่แหละครับ ไม่ได้ไปทำคลิปที่ไหนหรือว่าไปทำธุระที่ไหนนะครับ ก็ คุกคีอยู่ในสวนก็ ทำนู่นทำนี่ไปนะครับ ก็กำลังนี่ครับ กำลังขยายพื้นที่ปลูกมะเขือนะครับ นี่ ขุดหญ้าคานะครับ ขุดหญ้าคาออก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวขุดอีกนิดนึงเดี๋ยวไปเอายามาฉีด กันมดกันแมลงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอายามาฉีดนะครับ เพราะว่าเห็นมดเยอะเลยนะครับผม โอเคครับก็ฉีดยาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้จะจะได้รดน้ำ กล้วยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฉีดยาเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับทั้งชมคลิปและนางกายาให้มาโดยตลอดนะครับคลิปคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวยาฉีดโดนนะครับ